สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูเบียร์จะมายกตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดเรื่องการหารสั้นให้นักเรียนดู 2-3 ข้อนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 3.8 และ 3.9 นะคะ ตั้งแต่หน้า 55 ไปจนถึงหน้า 58 โดยทำเฉพาะข้อ 2 ใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 8 ข้อย่อยนะคะ เด็กๆ เป็นการหารสั้นทั้งหมดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 3.8 หน้า 55 ข้อ 1 นะคะ 14,511 หารด้วย 7 เราก็มาดูว่า 7 คูณอะไรได้ 1 ไม่มีให้ใส่ 0 นะคะ แล้วเลื่อนเป็นหลักถัดไป 7 คูณอะไรได้ 14 7 คูณ 2 ได้ 14 พอดีเลย แสดงว่าไม่มีตัวเศษนะคะ ให้นำ 2 มาเขียนนะคะ ต่อไป 7 คูณอะไรได้ 5 ไม่มีก็ให้ใช้เป็น 0 นะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 นำ 0 มาเขียนตรงผลหารนะคะ นำ 5 มาลบกับ 0 เพื่อหาเศษ 5 ลบ 0 เหลือ 5 ก็แสดงว่าเหลือเศษ 5 นำเศษ 5 มาเขียนข้างหน้า 1 เราก็จะมองเป็น 51 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่า 7 คูณอะไรได้ 51 ได้เป็น 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 นำ 7 มาใส่ตรงผลหารนะคะ นำ 51 มาลบกับ 49 เพื่อหาเศษ ลบกันเหลือ 2 แสดงว่าได้เศษเป็น 2 นำเศษ 2 มาเขียนข้างหน้า 1 เราก็จะมองเป็น 21 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่า 7 คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ 21 7 คูณ 3 ได้ 21 พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเศษ เราก็นำ 3 มาเขียนในผลหารนะคะ ตัวตั้งของเราหมดแล้ว แสดงว่าเราหาผลหารเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ได้คำตอบเป็น 2073 เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ นำตัวหารก็คือ 7 คูณกับผลหารคือ 2073 2073 คูณ 7 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 7 7 49 บวกอีก 2 เป็น 51 ใส่ 1 ทด 5 7 0 เป็น 0 ทดอีก 5 เป็น 5 7 2 14 ใส่ 14 ได้เลย ได้ผลคูณเป็น 14,511 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งที่โจทย์ให้มา นั่นแสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะคะ ดังนั้น 14,511 หารด้วย 7 ก็จะเท่ากับ 2,073 นะคะ เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ 2 นะคะ 32,500 หารด้วย 5 นะคะ ในข้อนี้คุณครูจะพานักเรียนคิดในใจนะคะ โดยที่จะไม่เขียนสูตรคูณลงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ อ่ะ 5 คูณอะไรแล้วเท่ากับ 3 ไม่มีในหลักแรกให้ใส่ 0 ไว้ก่อน ขยับไปหลักถัดไปเป็น 32 ดูว่า 5 คูณอะไรได้ 32 5 คูณ 6 ได้ 30 นักเรียนก็เขียน 6 ไปก่อนนะคะ 5 6 30 30 แล้วนับไปหา 32 เพื่อหาเศษ 30 แล้ว 31 32 เหลือเศษ 2 นะคะ เราก็เขียนเศษ 2 ไว้ในหลักถัดไป ข้างหน้า 5 แบบนี้นะคะ เราก็จะมองเป็น 25 5 คูณอะไรแล้วได้ 25 ก็คือ 5 5 25 พอดี แสดงว่าไม่เหลือเศษนะคะ เราก็ดูในหลักถัดไป 5 คูณอะไรแล้วได้ 0 ก็คือ 5 คูณ 0 ได้ 0 ดูในหลักถัดไป 5 คูณอะไรแล้วได้ 0 ก็คือ 5 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ ได้คำตอบเป็น 6,500 เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ นำตัวหารคือ 5 คูณด้วยผลหารก็คือ 6,500 บวกเศษไม่มีนะคะ ก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ในข้อนี้เราเอาแค่ตัวเลขข้างหน้ามาคูณกันนะคะ 65 คูณ 5 อ่ะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 6 30 ทดอีก 2 เป็น 32 เรานำ 3 2 5 มาเขียน แล้วเราก็ยังต้องเติม 0 ไปอีก 2 ตัวนะคะ ได้ผลคูณเป็น 32,500 ซึ่งตรงกับตัวตั้งที่โจทย์ให้มานะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้อง ดังนั้น 32,500 หารด้วย 5 ก็จะเท่ากับ 6,500 นะคะ และตอบเป็นตัวเลขไทย เรียบร้อยนะคะ มาต่อที่แบบฝึกหัดที่ 3.9 หน้า 57 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ในข้อ 1 ย่อย 10,247 หารด้วย 2 นะคะ 2 คูณอะไรแล้วได้ 1 ไม่มี ในหลักแรกให้ใส่ 0 ไว้ก่อน แล้วขยับไปหลักถัดไปเป็น 10 หาว่า 2 คูณอะไรแล้วได้ 10 2 คูณ 5 เป็น 10 พอดีนะคะ แสดงว่าไม่มีเศษเนาะ 2 5 10 นักเรียนก็เขียน 5 ไปในผลหาร ต่อไป 2 คูณอะไรแล้วได้ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 พอดีเลยไม่มีเศษนะคะ ต่อไป 2 คูณอะไรแล้วได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 เป็น 4 พอดีไม่มีเศษนะคะ ต่อไป 2 คูณอะไรแล้วได้ 7 2 คูณ 3 เป็น 6 นะคะ 2 3 6 เพราะฉะนั้นนับจาก 6 ไปหา 7 6 แล้ว 7 เหลือเศษเป็น 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่เศษ 1 ข้างๆผลหารแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาตรวจสอบคำตอบ นำตัวหารคือ 2 คูณกับผลหารคือ 5,123 บวกตัวเศษก็คือ 1 นะคะ อย่าลืมใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน 5,123 คูณด้วย 2 2 3 6 2 2 4 2 1 2 2 5 10 อ้าว แล้วเราก็ต้องบวกเศษ 1 ไปด้วยนะคะ 6 บวก 1 เป็น 7 ที่เหลือไม่มีตัวบวกดึงลงมา ได้คำตอบของการตรวจคำตอบ ได้คำตอบของการตรวจสอบเป็น 10,247 ซึ่งตรงกับตัวตั้งนะคะที่โจทย์ให้มา ดังนั้น 10,247 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 5,123 เศษ 1 นะคะ เขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทย เสร็จแล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่เหลือให้เรียนทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ